เอาระเบิดไปแดก
โอ้ยโอ้ยอย่าฟันอย่าฟัน
เอามึงก็ฟันมันเลยแต่
โอ้ยสัตว์ลุน
ในลิ้นทำไม่ได้ที่มา
ทำอะไร โดดไอ้นั่นอ่ะ ชิ ทำให้เป็นเด่นไหม
ล่างง่ายหรอก
ทำไงวะ
โอ้
ไอ้มึงอยากเกลียนไอ้สัตว์
กูจะโดดข้ามไปเรียนมึงให้ดูก่อน โอ้ยแบบทำเป็นไหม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  ทำเป็นไหม
โอ้ยสัตว์เลยทำไมเหลือเนาะ
เออกู
ตรงนั้นขึ้นไม่ได้มั่วแบบมึง
ขึ้นได้สัตว์
ขึ้นได้มึงไม่มึงไอ้สัตว์ มึงโง่เอง
ทำไมกูขึ้นได้วะแต่ผมขึ้นไม่ได้หรอ
มึงใส่ชุดหญิงอ่ะกูไม่ใส่
ก็มันโดดไม่ตรงจังหวะมันโดดไม่ตรงจังหวะ
ไม่กูใส่ชุดชายมันยังไม่เคี้ยวพอ
ไม่เกี่ยวครับ
ได้แล้ว ไม่
ไป
เออมันเกี่ยว
เอาไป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 เลยกูจะไปต่อ
นี่นินจาวับวับ
โอ้ยนิดเดียวแต่ นิดเดียว นิด โอ้
กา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 
เจ็บเจ็บครับเจ็บ
กูเหลือ5นี่ตัดเลยว่ะ
กูขาดตัวตาย
ตัดตาย
อ้าวมึงหากูไม่เจอ
กำลังจะไปแล้วเพื่อกูหาไม่เจออยู่ใกล้ๆตีนกูเหรอนั่นนั่นลิ้นซ้ายมือมึงนะ ดูขวามือมึงเออนั่นแหละ
เดี๋ยว
เออนั่นในรูหลังป้ายหลังป้ายตะขวามือมึงเหรอนั่นแหละ
เดี๋ยววะ
เห็นยังอ่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันโดดอยู่ไอ้สัตว์ไอ้ควาย
ไม่เห็นไอ้สัตว์ มันอยู่ไหน เนี่ย
อยู่เดี๋ยวป้างั้น
อ๋อนั่นไงตายแล้วมึง
วโลลิ้น
นี่
ตาบอด แต่ลิ้นกระเบิดตาบอด
กูฟันมาแล้วเมื่อกี้นั่น กูไปเล่นนี่
กูจะโดดไปฝั่งนู้นพอดีมันฟันกูพอดี
ตายวะเลนมึงกูว่ามึงตายวะมึงอยู่ไม่ได้เลน
อะไรไงตายแล้ว
ในเลนเห็นกูไหมเลน
เห็นกูไม่เห็นแล้ว มึงอยู่คนละอำเภอกันกับกูไอ้สัตว์ เห็นมึงได้ไง
สัตว์วิชานินจา
เดี๋ยวว่าไม่เห็นอยู่ไหนอยู่ไหนวะ
จะเป็นนินจาให้มึง
ตายไปไอ้สัตว์
จะเป็นนินจาให้มึงดูก่อน มึงดูซะก่อนเลยสัตว์
มึงอยู่ไหนสัตว์เดี๋ยวกูจะไปดูนินจาหน่อยดิ
นินจานี่เกาะไม่ได้เสียดายถ้าเกาะได้นี่ลอยเลย
โอ้ยแล้วฟันดิ
เออกูไม่ได้ฆ่ามึงไปฆ่า
โอ้ยสัตว์เหี้ย
มึงมาฆ่ากูทำไมเลย
โอ้ย ยว
ลิ้นเมื่อกี้มาฆ่ากูเฉย
โอ้ ใครกันแน่ที่มาฆ่ากูมันมาตามหลังกูไอ้สัตว์
แล้วใครฟันทีแล้วกูขึ้นมาโดด
กูยังไม่ฟันดิบ่ะกูยังไม่ฟันดิแต่ว่า
มันเรื่องอะไรยามาวะ
ไม่กูยังไม่ฟันดิเมื่อกี้
แล้วเลือดกูเหลือน้อยแล้วกูจะฟันทำเพื่อ
กูฟันพื้นเหรอ
ตายแล้ว
กูหยอกฟันพื้นในลิ้นกูอยู่ตรงไหนเอาวิชานิใจมึงดู
ทุยสัตว์กูเห็นมึงก่อนพ่อเลยนี่ไปไหนแล้ว
กู เอาที่กูไปเล่น
พี่มึงเล่นอยู่ไหม
เอาหน้าร้าน มึงนี่ชอบรักปูเขาเหรอหายบ้ามันดิ
ปูพ่อของกูเป็นเจ้าของธุรกิจไอ้สัส
ชอบรักปูเขาเลยเขาไปวางหยองอยู่มันไปหยิบกลับบ้านเลยเหรอจริง
ใคร
ใครเล่าวะใครเล่ามึงอะ มึงมาดูที่บ้านไหมบ้านกูเลี้ยงบอกปูเป็นล้านไอ้สัสไม่อยากจะโม้
มึงโม้ไปแล้ว
เมื่อกี้มึงก็มึงโม้แล้ว
มึงโม้ทำเพื่ออะไรอยากจะโม้ แล้วโม้พ่อมึง
ไอ้เหี้ยนี่กู ไอ้เลี้ยงอย่าพันเลี้ยงอย่าพัน
ไอ้มันละเองมันละเอง มันละเอง
ไม่มึงฟันทีนึงกัน
ไม่โดนดิสัตว์
โดนโดนไม่โดน
นั่นไงดิ
จะมาทำไม
อะไร
ถ้าใครจะบักมาฝั่งนี้ บักต่อตัว
ถ้ากูไม่บักกูก็ไม่ไปใช่ไหมโอ้ได้เข้าใจ
เดินมาก็ได้มึง
มากูไป ไหนมึงตรงไหนมึงตรงไหนมึง
นี่
บักขึ้นด้านบนนี่ไม่ได้นะ
ว้ายเลื่อนโอ้ย
เอาก่อนมา
ไหนบักตรงไหนมึง
เกือบตาย
ขึ้นไปเนี่ย
ขึ้นป้ายนี่
กูขึ้นเองหว่ามา
มึงถอยหลังไปถอยหลังเข้าถอยหลังเข้า
กูขึ้นเองเราขอตัดตกนี่ตายอ่ะแต่ว่า
ไม่ตายมึงงั้นเลือด
ตายไม่ตาย
โอ้ยอย่าดิอย่าโล
ไอ้สัตว์โอ้ยเจ้ามันพูด
ไอ้วางไปแบบเอ้ยไอ้ชามาเลย
เด็ขึ้นทางเดียวอะ
ไม่ได้ทั้งนั้น เอ้ยขึ้นตั้งตู้ดีกว่า ปีนได้ไหม ปีนได้ไหม
มันต้องขึ้นทางนู้น
ไม่ได้ทาง
ไหนว่ามึงบักตรงไหนวะ
นี่กูจะบักหลังตู้นี่ แต่มัน
บักขึ้นไงสัตว์
ขึ้นสองคนไงเข้าไปมันดิ
ดีเลย
แล้วขึ้นยังไง
โดดเข้าต่อตัวกัน
อ๋อขึ้นไปที่
จะเข้าแล้วเมื่อกี้
จะตก เฮ้ยอย่าฆ่าเลย
แล้วกูไม่ได้ฆ่าเลยมึงดูใครฆ่า
มึงฆ่าเพื่อนมึงจะฟันเพื่อนกู มาวันนี้เข้ามา
ไม่ได้
วันนี้เร็ว แป๊บเดียวตัวตี มือมันลื่น
เอาหลีกเลย ปึ๊บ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 
เดี๋ยวบักบนป้ายดิ
ไป บาร์กไม่ใช่บาร์ก
เออโอ้ยโอ้ย
มีดเจาะมีดเจาะ
มีเจาะมีเจาะ มีเจาะ มีเจาะ
มีดเจาะมีดเจาะอะไรของเรา เฮ้ยเรียนโรงเรียนอะไรเรียนสตูลเอ้ย
นายอยู่มอะไรแล้ว
รอ จัดการมันดิยา การนี่มันนั่นแหละ
ไม่เป็นไรกูคิวไอ้บัดดี้คนเดียวไม่เป็นไรไอ้สัตว์
ฮะ ไอไฟฟ้าอยู่มอะไรแล้ว โอ้โหยังเด็กยังเด็ก
แต่มึงเราไม่เด็กกับเขา
ไอสัตว์กูม.4ขึ้นม
Red team win.
5มึงตามกูปีเดียวเองไอเล็กเอาหัวมาเลยกูมีที่บัฟอ่ะ
ด่านนี้หวาไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยกูดูก่อน
ไม่ได้นะนี่ไม่ได้
นี่ด่านนี้บักได้
แป๊บเดียวกูดูก่อน ว่า ออนบักไหน
มากดเลยมาเล่นมาแล้วก็เล่นสองคนก่อน
อย่ารีบคนดิปะดิกูหาด่านไอด่านเครื่องบินนะ มันขึ้นได้แล้วนี่มันเข้าไปในเครื่องบินเลย